ปฏิบัติการทางทหารนะครับของทางด้านกองทัพของไทยที่มีการปะทะกันอย่างดุเดือดต่อกองกำลังของเขมรนะครับที่อยู่ในบริเวณพื้นที่ชายแดนโดยตามการรายงานของวันที่ 15 ธันวาคม 2568 นะครับมันก็มีการรายงานว่าทางด้านกองทัพอากาศของไทยก็ยังคงมีการเคลื่อนไหวนะครับโดยมีการส่งฝูงบินรบเพื่อไปปฏิบัติการทิ้งระเบิดนะครับต่อฐานที่มั่น และก็คลังอาวุธของทางด้านกองทัพของเขมรอย่างต่อเนื่องตามการรายงานเปิดเผยนะครับโดยมีการเปิดเผยว่าในตอนบ่ายของวันที่ 15 ธันวาคม 2568 เครื่องบินรบอย่าง F-16 ของกองทัพอากาศของไทยนะครับได้ทำการทิ้งระเบิดเพื่อทำลายคลังอาวุธและก็กระสุนของกองทัพเขมรนะครับที่อยู่ในพื้นที่อำเภอพระเนตรพระนะครับจังหวัดบันเตรียเมียนของเขมรโดยนี่ก็คือคลิปภาพนะครับที่ทางด้านกองทัพมีการเปิดเผยเกี่ยวกับเวลาที่ทางด้านเครื่องบินรบอย่าง F-16 ของกองทัพอากาศของไทยได้ทำการทิ้งระเบิดนะครับเพื่อทำลายคลังอาวุธของทางด้านกองทัพเขมรนะครับโดยตามคลิปภาพดังกล่าวเราก็จะเห็นว่ามันมีเหตุการณ์ระเบิดเกิดขึ้นนะครับจำนวน 2 จุดตามคลิปภาพที่มีการเปิดเผยและส่งผลให้คลังอาวุธดังกล่าวนะครับมันก็เกิดเหตุระเบิดขึ้นส่งผลให้คลังอาวุธของกองทัพเขมรนะครับได้รับความเสียหายจากเหตุการณ์โจมตีทิ้งระเบิดของทางด้านเครื่องบินรบอย่าง F-16 ของกองทัพอากาศของไทยที่ยังคงมีการปฏิบัติการโจมตีทำลายคลังอาวุธและก็เป็นการสนับสนุนกองกำลังภาคพื้นดินของกองทัพบกของไทยนะครับรวมไปถึงมันก็มีการรายงานว่าทางด้านเครื่องบินรบอย่าง F-16 นะครับก็มีการบินถล่มเนิน 350 ถึง 2 รอบเพื่อเป็นการสนับสนุนทหารบกในการปฏิบัติการปะทะกันอย่างดุเดือดภายหลังที่ทางด้านกองทัพบกนะครับได้ทำการยึดปราสาทตาควายได้สำเร็จและก็เป้าหมายต่อไปในการปฏิบัติการก็จะเป็นการโจมตีและก็ยึดเนิน 350 นะครับในพื้นที่ใกล้เคียงและทางด้านเครื่องบินรบอย่าง F-16 ก็มีการบินถล่มปูพรมเพื่อเป็นการกำจัดกองกำลังทหารของเขมรนะครับที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวก็นับได้ว่าเป็นการสนับสนุนนะครับ กองกำลังภาคพื้นดินที่กำลังมีการเคลื่อนไหวในตรงพื้นที่ปราสาทตาควาย โดยคลิปภาพที่มีการเปิดเผยนะครับกองกำลังบูรพาก็มีการใช้โดรนทิ้งระเบิดทำลายตำแหน่งที่ตั้งปืนคอของฝ่ายเขมรนะครับในพื้นที่ดังกล่าวส่งผลให้พื้นที่ดังกล่าวก็ได้รับความเสียหายตามคลิปภาพที่มีการเปิดเผยนะครับในขณะเดียวกันในพื้นที่เนิน 350 นะครับทหารของเขมรก็มีการระดมยิงปืนใหญ่รวมถึงจรวดหลายลำกล้องแบบ BM-21 นะครับในการโจมตีต่อฝ่ายไทยอย่างหนักหน่วงเช่นเดียวกันฉะนั้นแล้วต้องคอยติดตามกันต่อไปครับเกี่ยวกับสถานการณ์เหตุการณ์ปะทะกันระหว่างกองทัพไทยและก็เขมรนะครับในบริเวณพื้นที่ชายแดนที่มันยังคงมีการปะทะกันอย่างดุเดือดในเวลานี้และนี่ก็อาจจะเป็นสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับในวันที่ 15 ธันวาคม 2568 ที่แอดได้หยิบยกมารายงานพูดคุยเป็นข่าว ให้ทุกท่านนั้นได้ติดตามรับชมกันครับถ้าหากว่าข้อมูลผิดพลาดประการใดหรือว่าแอดพูดผิด พูดไม่เข้าใจตรงไหน ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ แต่ว่าก่อนจากกันก็อย่าลืมนะครับ ช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ